No. สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินออกมาเดินออกเล่นมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็จะกลับไป จะกลับไปไปนั่นเนาะไปไปทำงานต่อ แต่ตื่น early วันนี้ มาเดินออกนิดหน่อยแล้วก็มาเห็น salmon เพราะว่ามันจะเป็น season salmon มันจะว่ายน้ำขึ้นขึ้น I don't know what that word is in Thai ไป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 ไอ้นั่นมันไปไอ้นั่นไข่มันอะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร วันนี้อากาศดี เดินเล่นนิดหน่อยนะจะไปดื่มกาแฟ สวยที่เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอิน Ketchikan นะคะ ตอนนี้จะมาโชว์ว่าตรงนี้เขาเรียกว่า the salmon jump นะคะ มันจะมี salmon จะอยากมันอยากจะขึ้นเอ่อ ขึ้น upstream มันก็ต้องมาตรงนี้มันเป็นมัน ladder มันขึ้นบันไดให้ salmon เห็นไหมคะเมื่อกี้ No. วันนี้น้ำมันจะเยอะเกินไปนะคะ salmon ก็ struggle แต่มันยังทำอยู่นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ มันรอเหมือนจะข้ามถนน อันนี้ salmon นะคะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ มันจะรอ ข้ามมาตรงนี้ วันนี้จะเป็น morning walk นะคะ คุยนานไม่ค่อยได้เพราะว่าจะเป็น exercise ต้องเดินไปนิดหน่อย โอเค เราจะขึ้นไปตรงนี้ ท่านี้เป็นบ้านหนูนะคะ อุ้ยทำบาร์บีคิวเลย ว้ายตายแล้ว salmon season ไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นไหมคะ ว้ายปลารอเลยนะคะ ใครอยากจะเข้าบาร์บีคิวก่อนมาเลย เอา bucket มาเลยจุ๊บแล้วก็ไปทำบาร์บีคิว <laughs> อันเนี้ย off the lake ที่มาจากบันไดปลานะคะ อันนี้ปลา salmon นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มันจะมันจะเป็นแม่จะไปไปมันจะไป lay egg นะคะ ว้าว เยอะมากเลยค่ะ โอ้โห มันมีแต่แบบว่ามันไม่ได้ไปถึง มัน มัน shallow เกินไปนะคะ ดูสิคะ แต่มันใหญ่มากเลยนะ เนี่ยใจเหมือนจะจับได้เลยค่ะ
Devo andare.
Yeah. แม่จะขึ้นได้ไป lay egg
Yeah, yeah.
เสร็จแล้วไม่อยากลองกิน salmon เทริยากิของเขา มันจะเป็นเหมือน salmon sun dry sun dry salmon หรือปลาแดดเดียวหรือปลาแห้ง <laughs> แต่อันนี้จะเป็นเทริยากิ flavor เขาบอกว่าอร่อย จะลองจะให้ดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนี่จะเป็นร้านเขาค่ะ วันนี้ ตอนอ้อ departure อ้อจะมาที่เนี่ยมามา draft read มามาดู ship แล้วมาอ่าน draft เห็นไหมคะ เลขตรงนั้นอ้อจะอ่านแบบว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ว่ามันมันหนัก มันเริ่มมันหนักที่หลังหรือที่หน้าอะไรแบบนั้นนะคะอ้อต้องมาเช็คก่อนอ้อ departure ค่ะ อันนี้มันจะเป็น job ของอ้อ ถ้าอ้อทำ departure มากเลย มันก็ฝนตกเริ่มฝนตกแล้วต้องขึ้นไปบ้านเออขึ้นไป bridge แล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้อ้อจะทำอะไรค่ะ งานนะคะได้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็จะขึ้นไปใน bridge แล้วก็จะทำ departure วันนี้อ้อจะเป็น co-navigator แล้วว่าจะเป็น co-nav กับ captain ที่เขาจะขับรถขับเรือออกค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะอัปเดตเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะโชว์ห้องด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำ departure เสร็จแล้ว ดีแต่แบบว่าต้องการ departure ดี มันก็ safe แต่แบบว่า โอ้อยาก like the captain บอกว่า อืม ดี แต่ต้องเอาอะไรอืม tweak นิดหน่อย ให้มันดีขึ้นค่ะ โอเค มันจำได้ไหมคะ ที่อ้อไปแล้วไปไปกินไปไปซื้อ beef ไปซื้อ salmon jerky อืมดูดิปลาแดดเดียวของเขา หรือปลาแห้งของเขาทำไมเล็กจังเลย อันนี้มันเป็น เท่าไหร่นะ อันนี้มันเป็น ห้าห้าดอห้าดอลลาร์ ห้าดอลลาร์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ off เขาว่าเป็น crew จะลงกัน อันนี้จะรสรสรสปลารสปลารสไทยทาริยากิค่ะ อืมแบบนี้ ก็มันหอมเหมือน เหมือน มันไม่ใช่ มันไม่ได้ sun dry มันเหมือน smoke ค่ะ อันนี้หน่อยดีกว่า ตอนนั้นทำไปอัน flavor original ของเขา มันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ flavor original ของเขาอร่อยแต่มัน มัน มันจะเหม็นคาวนิดหน่อย อืม อืมอร่อยอันนี้อร่อยกว่า ไม่รู้ทำไมปลาเนี่ยแพงจังเลย considering ตอนนั้นเห็นปลาเยอะ อือหือตกปลาได้เยอะๆก็ ทำแบบเนี้ย ขายง่ายๆ ไม่รู้ทำไมแพงจังเลย อืม King Salmon Jerky อร่อย ว่า แต่แบบเอามาแบบเนี้ย แล้วก็ฉีกฉีกฉีกใส่ข้าวอร่อยแน่นอนนะ อืม วันนี้ จะเหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่าตื่นมาตรง บางครั้งตอน มาเพราะว่าอ้อมี shift twelve to four นะคะ มัน ทำอะไรไปไหนไม่ค่อยได้ ถ้าอยากไปออกข้างนอก อ้อก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้าก่อนก่อนไปทำงานไปเดินออกข้างนอก ไม่งั้นถ้าไม่เดินทำงานไม่ได้ไปไหนเลย ก็เลยวันเนี้ยจะโชว์เพราะว่าอ้อโชว์ทุกคนว่าอ้อทำอะไร what like my day my day life is like วันนี้จะ busy นิดหน่อยเพราะว่ามี departure normally บางครั้งไม่มี but um so เดินมา I I or I finish จบทำงานทำ สี่โมงสี่โมง ตีสี่ตีสี่เสร็จแล้วก็ไปนอนแล้วก็ตื่นมาเก้าโมงเช้าเก้าเก้าโมงเช้าแล้วก็ไปเดินออกข้างนอก แล้วก็กลับมาที่ห้อง เกือบกี่โมงนะ สิบเอ็ดสามสิบค่ะ แล้วก็แต่งตัวเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปทำ watch เลย แล้วก็ไป departure ก็เห็นเมื่อกี้ว่าโอ้ไปเดินไปตอนตอนไปทำ departure ก็เดินไปดู draft reading ก็ไปดู ship ว่ามันมันอยู่ในน้ำแบบไหนอะไรแบบนั้นมันนั่งอยู่ในน้ำแบบไหน แล้วก็ ทำเสร็จ departure briefing briefing เสร็จแล้วก็ออกไปเลยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นั่นแหละ พรุ่งนี้อ้อจะไป Juneau Juneau ชอบ Juneau มันมีแบบว่า ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เฮลิคอปเตอร์อยากขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไม่เคยขึ้น before แต่มันแพงแต่อยากทำ once in a lifetime แต่ไม่ทำอีกแล้วนะคะ แล้วก็ยังมี cable car อ้อยังไม่ได้ขึ้น อยากขึ้นแต่ ไม่มีเวลาจริงๆนะถ้าจะไป แต่พรุ่งนี้ ออจะไปทำงานก่อนตื่นเช้าทำ lifeboat lifeboat maintenance ต้องเช็ค แล้วก็ ไปทำ watch ทำ watch เสร็จแล้วก็จะไปออกข้างนอก เพราะว่าพรุ่งนี้เรา departure แปดโมงแปดโมงเย็น แปดแปดโมงสามสิบค่ะ ก็เลยแบบว่าทำงานเสร็จแล้วก็ได้ออกไปข้างนอก ไปดูนู่นดูนี่ ไปที่โอ้ที่นั่นเขามี เขามีอาหารอร่อย และมีอะไรทำอร่อยเยอะ ก็ไปที่นั่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยซี โอเคนะคะ โทษนะคะ คุยนานเกินไปแล้วก็ไร้สาระแต่ ขอบคุณนะคะ วันนี้เหนื่อยแล้วค่ะอ้อจะ ยังไม่ได้เสร็จค่ะอ้อจะไปแต่งตัวแล้วก็จะไปจิม เพราะว่าทานขนมขนาดนี้ <laughs> ไม่ไปจิมไม่ได้ <laughs> จะอ้วนแน่นอน <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ